เนาะทุกคนทุกท่านเนาะ ทักทายเช้าวันที่ 8 เมษายน 2567 ก็เป็นวันพระ 15 ค่ำเดือน 5 เดือนฮ้อน อากาศก็ฮ้อนอบเอา อุณหภูมิ แล้วก็ทนไปละ นี่แหละความทุกข์ ความเกิดขึ้นมาเป็นคนเป็นหยังก็ตามไว้ทุกข์ การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ มันต้องเผชิญกับภัยต่างๆในชีวิตความเกิด จึงดำเนินอยู่แนวใดแบบบ่ทุกข์ ต้องเข้าใจธรรมชาติเขาให้ละ มีฮ้อนมีหนาวมีเย็น บางมองก็ฮ้อนบางมองก็หนาว บางมองก็น้ำท่วมแผ่นดินไหว มีไปหมดแหละในโลก ผู้ใดเผชิญแบบมีความเข้าใจในธรรมชาติก็สิอยู่ อย่างสบายใจ <laughs> สบายใจได้ฮ้อนก็บ่ทุกข์หนาวก็บ่ทุกข์ เจ็บป่วย สิตายก็บ่ทุกข์ เพราะหยังล่ะคือบ่ทุกข์ ก็เพราะศึกษาธรรมะเพราะเข้าใจธรรมะอันละ ธรรมชาติธรรมดา ความเกิดมันเป็นทุกข์ในนี้แหละ เฮ็ดแนวใดจึงพ้นจากการเกิดพ้นจากความทุกข์ นี่แหละจังว่าทางออก มันมีอยู่แล้วมีแล้วเห็นบ่ ทางออกมีแล้วในพระพุทธศาสนาเนี่ย พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้ว เฮาก็เป็นมนุษย์แล้ว ได้มาฟังธรรม แต่สำคัญเข้าใจบ่ตอนนั้นแหละ บ่เข้าใจก็บ่เห็นทางคือว่าล่ะบ่เห็นทางออกจากทุกข์ ทางละกิเลสทางถอนอุปทานขันธ์คือทางพ้นทุกข์ บ่มีการมาฟังธรรมบ่ทั้งที่ว่าได้เกิดมา พบพระพุทธศาสนาได้เข้ามาวัดได้มาจังหัน เนี่ย บางคนก็บ่ได้รับซื่อที่จะบ่หนทางออกจากทุกข์ บ่ ให้แต่เดียวไปเกิดอยู่ บางคนก็นั่นแหละปรารถนาความเกิดปรารถนาความสุข จากการได้เกิดเป็น เทวดาแน่เป็นคนงามแน่ เป็นเศรษฐีแน่แหละ เพราะว่าอย่างเพราะว่ายังหลงนะยังหลงอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสยังหลงในกาม กามาวจรภูมิภูมิของจิตที่มันยังหลงในกามอันนี้กามเป็นเรื่องของสัตว์โลกที่หลงในกาม หมกมุ่นอยู่ในกาม ธรรมชาติของจิตผู้ใด ที่หลงอยู่ในกามก็คือนั่นแหละสัตว์โลก พ้นจากทุกข์บ่ได้ ยังพอใจในกาม ยังพอใจใน รูปเสียงกลิ่นรสเห็นบ่ ยังจะได้ผัวยังได้เมียจะได้เมียจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยแหละ ปรารถนาความสุขจากกามทั้งหมด สิ่งนี้คือสิ่งที่ สิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะเพิ่นเห็น ก่อนเพิ่นสิออกบวชเนี่ย พระพุทธเจ้านี่ล่ะ นี่ล่ะเพิ่นเห็นว่า โอ้ มันหาความสุขจากอันนั้นอันนี้ไม่ได้อีหลี เห็นบ่ เพิ่นเป็นเจ้าชาย มีปราสาทสามฤดูพุ้น ยามฮ้อนเนี่ยนี้เพิ่นก็ไปอยู่ปราสาทที่ว่าบ่คือมันฮ้อนหั่นล่ะ เห็นบ่ มีแต่คนพัดวีให้เย็นสบายนะ บ่มีความทุกข์จากการผัสสะหยัง แต่อาศัยสิ่งกระทบที่มันเฮ็ดให้ผ่อนคลาย มีความสุขนั่นล่ะ นี่แหละสุขทางกามเพิ่นน่ะ แต่วันนี้เพิ่นศึกษาธรรมะเห็นความเป็นจริงแล้ว คือเห็นตอนที่ว่า ลอบออกจากเมืองเนาะ ไปกับชนะอามาตย์นั่นล่ะ ไปเห็นคนแก่แน่ เห็นผู้เฒ่าหลังค่อมแน่ คือมาเห็นแม่ใหญ่เถิงหัวเงาะในนี้ละ เพิ่นเห็น โอ้ ผู้เฒ่า คนบ่นั่นน่ะนะ เพิ่นบ่เคยเห็นคนเฒ่าเด้ สิทธัตถะนี่ เห็นแต่คนสาวคนหนุ่ม อยู่ในวังนะ เพราะว่าสุทโธทนะนี่ พ่อนี่บ่ให้เห็นนะ <laughs> ย้านออกบวช ย้านสลดสังเวช เนี่ย พอเห็นคนเฒ่าแล้ว โอ้ คนมันก็เฒ่าบ่ เฒ่าแล้วก็มาเห็นคนเจ็บ เห็นบ่ คนเป็นหยังคือร้องเจ็บ ร้อง เขาเป็นหยัง เขาคืออันฮ้องเนี่ยนะ เออ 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 อันนั้นฮ้องเจ็บปวด เขาเจ็บ เขาป่วย เขาสิตายแหละนะ เห็นบ่ แล้วเพิ่นก็มาเห็นคนตาย เห็นบ่ น่ะ มันคิดได้ได้แบบนี้ คิดได้ อันนี้แหละ ที่เพิ่นว่าเทวทูต เทวทูตนะ คือเทวะก็คือเทวดา มาทูตก็คือข่าว ข่าวจากเทวดามาส่งข่าวให้เห็นถึงความเป็นจริง เฮาก็เห็นคู่มื้อ แม่นอยู่บ่ เฮานี่ไม่ต้องมี บ่มีไผส่งข่าวดอก เห็นคู่มื้อ เห็นคนแก่ก็เห็น เห็นผู้เฒ่าเห็นเด้ เนี่ย เห็นคนเจ็บก็เห็น ฮะ จังนั้นก็เจ็บละ เห็นบ่ เนี่ย เห็นคนตายก็เห็นมาแล้วเนี่ย แต่เฮาได้ปัญญาหยังซะ ได้คิดตามพระพุทธเจ้าอยู่บ่ ได้คิดตามผู้รู้ที่มาบอกเฮาอยู่บ่ เพิ่นให้คิดว่า ชีวิตมันเป็นของบ่เที่ยง ชีวิตเป็นของบ่ยั่งยืน ต้องควรใช้เวลาในการเป็นมนุษย์แนวใด ได้ศึกษาความเป็นจริงของชีวิต ความลุ่มหลงในสังขาร ความลุ่มหลงมัวเมาในความสุขจากกาม จากรูป จากเสียง จากกลิ่น จากรส แต่ละมื้อแต่ละมื้อเฮาก็อาศัยความสุขจากรูป เสียง กลิ่น รส ที่บางคนเฮ็ดให้เฮาถืกใจเฮาก็ว่ามีความสุขจากเขา เมียยิ้มให้ก็ โอ้ มีความสุขกับเมีย ลูกดีก็มีความสุขกับลูก ผัวดีก็มีความสุขกับผัว มันคืออาศัยสิ่งนั้นมีความสุข แต่หารู้ไหมว่ากิเลสในใจเจ้าของนั่นล่ะ คือการสร้างตัวตนขึ้นมาเพื่อต้องการกาม เพื่อต้องการรูปเสียงกลิ่นรสที่น่าพอใจ สิ่งต่างๆเขาบ่ได้รู้เรื่องดอก ยิ้มมันก็เป็นลักษณะของธรรมชาติที่คนคนนั้นแสดงออกมา ก็มีกิเลสเขาก็ยิ้ม มีทุกข์เขาก็ไห้ เป็นธรรมชาติที่ว่ามันหลงกันนะ มันหลงกัน คือเฮาบ่ได้ฟังธรรม เฮาก็สิบ่มีการพิจารณาจิตใจเจ้าของที่หลงกับรูปเสียงกลิ่นรส หลงกับสิ่งปรากฏทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ปรุงแต่งเป็นสุขเป็นทุกข์ พอใจบ่พอใจ มันเลยมีตัวมีตน มันก็เลยมีความเพลินไป พระพุทธเจ้าเพิ่นว่านันทิ นันทิคือความเพลินไปกับการปรุงแต่ง มีตัวมีตนไปกับรูปเสียงกลิ่นรส มันก็มีเฮาสุขเฮาทุกข์ไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิต ทั้งชีวิต บ่ฮู้เรื่องราวว่าหลง เห็นบ่ อยู่กับทุกข์ก็บ่รู้ทุกข์ ทุกข์แนวใด เพราะว่า นั่น เห็นบ่ บ่ฮู้เด้ เฒ่าลงไปคู่มื้อก็บ่ฮู้ว่าเจ้าของเฒ่าเด้ เจ็บปวดอยู่ก็บ่ฮู้ได้ว่าเจ้าของเป็นทุกข์ กินอยู่คู่มื้อก็บ่ฮู้ได้ว่าเจ้าของทุกข์ มันบ่ทุกข์มันสิกินบ่ มันบ่ทุกข์มันสินั่ง มันสินอน มันสิยืน มันสิย่างไปบ่ มันต้องบริหาร มันเป็นก้อนทุกข์ ร่างกายเป็นก้อนทุกข์ที่อยู่ซื่อๆบ่ได้ แต่มันก็เป็นธรรมชาติธรรมดาหั่นล่ะ ที่เฮาต้องศึกษาพิจารณาไปตามความเป็นจริง แต่ทีนี้เมื่อได้ศึกษา เมื่อบ่ได้ศึกษา มันก็บ่เห็นความจริงนี้ ก็คือบ่ได้เรียนรู้หั่นล่ะ บ่มีวิชา คือบ่ได้เรียนวิชาพระพุทธเจ้า บ่ได้ศึกษาก็บ่ฮู้ ก็คือเฮาไปเรียนโรงเรียน เฮาบ่ได้เรียนภาษานั้นภาษานี้ เฮาก็บ่ได้ฮู้แหละ แม่นบ่ ก็เลย นั่นแหละก็เรียกว่าขาดความรู้ในวิชานั้น แล้ววิชาธรรมะ วิชาดับทุกข์คือกัน ทุกคนถ้าบ่ฮู้ธรรมะ มันก็ต้องทุกข์ บ่ฮู้ความจริงก็ต้องยึด ยึดว่าเป็นตัวเป็นตนต่อไป ก็นี่แหละคือเหตุของทุกข์ เหตุของความเป็นสัตว์โลก เนี่ยที่ว่าหลงอยู่ในกามอยู่นี่แหละ เห็นบ่ สิทธัตถะก็ยังหลงในกาม จนเพิ่นมาได้ออกไปเห็นสิ่งต่างๆ แล้วก็มาพิจารณาเบิ่ง โอ้ คนเฮาเกิดมาก็ต้องแก่เนาะ หัวงอกแล้วก็ตาย เจ็บป่วยตาย มันสิพ้นได้อยู่บ่จากความตาย พ้นได้แนวใด มันมีตาย มันย้อนหยังมันจั่งตาย เพิ่นหาได้ หาเส้น หาหนทางว่า อ๋อ มันเป็นย้อนเกิด <laughs> มันเป็นย้อนเกิดมานี่ล่ะมันจั่งตาย เห็นบ่ มันบ่แม่นว่ามันมีตาย มันย้อนเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจั่งตายเนี่ย เฮ็ดแนวใดมันจั่งบ่เกิด หั่น เพิ่นหาเหตุหม่องที่บ่เกิด เกิดหยังล่ะบัดนี้ เกิดความรู้สึกเป็นตัวตนนี่ ตัวนี้นี่ เห็นบ่ เกิดความหลง เกิดความยึดมั่นถือมั่นตัวตน ร่างกายนี่มัน เพิ่นมาพิจารณาร่างกายว่า มันเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ใจก็คือจิต คือนามนี่นะ นามธรรมที่มันมีอารมณ์ มีความรู้สึก เห็นบ่ มันมีตัวยึดอยู่ เห็นบ่ มันมีอุปาทาน นี่คือความบ่รู้นั่นเอง คือเพิ่นเอิ้นว่าอวิชชา ความบ่รู้ความจริง พุทธเจ้าเพิ่นมาแยกแยะให้เห็นเป็นกอง เป็นกอง ก็คือขันธ์ห้าหั่นล่ะ มันเหตุของทุกข์อยู่ในขันธ์ห้านี้ สิหมดทุกข์ได้ก็คือการมาถอนขันธ์ห้า เพิ่นจึงมาแยกเป็นกองเพื่อการศึกษา เพื่อเฮามาพิจารณากายที่บ่แม่นตัวตนของเฮา เพื่อเฮามาพิจารณาใจที่บ่แม่นใจเฮานะ มันเป็นความรู้สึกนึกคิดที่ไหลไปกับความที่เฮาบ่ศึกษาธรรมะเอง จึงอาศัยสิ่งต่างๆ เสพนะ เป็นสุขเป็นทุกข์กับสิ่งต่างๆ มาเชิญกับสิ่งหยัง มันก็สิมีอาการของจิตใจที่ปรุงแต่งเป็นตัวเป็นตนสุขทุกข์ไป นี่แหละเฮาขาดความเข้าใจในตรงนี้แหละ มันก็เลยแสวงหาแต่ความสุขกัน แสวงหากามนั่นล่ะ สัตว์โลกก็เลยยังคล้องอยู่กับกาม เพราะบ่เห็นโทษของกาม บ่เห็นโทษของว่านี่แหละ อวิชชานั่นคือใจของเฮาที่มันมีกิเลสตัณหา คือบ่มีความเข้าใจในธรรม เรียกว่าความโง่หั่นล่ะ ภาษาพุทธเจ้าเพิ่นก็ว่าอวิชชา ความบ่รู้ ความบ่รู้ในธรรม ทางธรรมก็หมายถึงบ่รู้สังขาร บ่รู้ธรรมชาติที่มันบ่แม่นตัวตนนี่แหละ บ่เห็นเข้าใจสังขารที่มันเสื่อมไป ดับไปตามความเป็นจริงอะนะ ความเป็นจริงมันก็คือความเป็นจริง บ่มีไผต่อต้านได้ ร่างกายต้องแก่เจ็บตายไปธรรมดา บ่มีเพื่อต่อต้านได้ อันนี้คือการมายอมรับความจริง ก็คือการฝึกใจให้เห็นชัด เนี่ย เห็นบอก แล้วก็มันก็ว่างใจที่จะเข้าใจธรรมชาติที่เฮาต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย เฮาต้องพลัดพรากจากทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เฮา แม้เฮาสิรัก แสนรักแสนหวง อาลัยอาวรณ์อีหยังก็ตามไป สุดท้ายก็ได้ถิ่มพลัดพรากจากกัน จิตที่มันยังอาลัยอาวรณ์ในกาม มันมีตัวตน อันนั้นแหละคืออวิชชา พาจิตดวงนี้ไปเกิดอีก เห็นบ่ ไปตามกรรมคือเพิ่นว่าล่ะ เฮ็ดดีก็ไปทางดี เฮ็ดชั่วก็ไปทางชั่ว ไปทางนรกนะ ภพภูมิ 31 ภพภูมิ พระพุทธเจ้าเพิ่นเห็นมาละ ภูมิ อบายภูมิสี่ คือนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉานเนี่ย พวกนี้เป็นภพภูมิที่เป็นทุกข์ เป็นทุกขติ มันจั่งว่า อย่าไปเฮ็ดชั่วเด้อ อย่าไปเฮ็ดบาป มันสิไปทางทุกขติ ไปเป็นทางที่เฮาเป็นทุกข์นั่นล่ะ นั่น ก็คือเจ้าของเฮ็ดบ่ดี เจ้าของก็ได้รับผลก็คือความทุกข์ นั่น เจ้าของได้รับเอง บ่ได้แม่นว่าพระพุทธเจ้ามาห้าม หรือสิซอยเฮาได้ แต่ว่าเพิ่นมาบอกว่าอย่าไปเฮ็ดให้เจ้าของนี่ประพฤติตัวดี แก้ไขจิตใจเจ้าของนี่ให้มันเป็นคนดี เจ้าของก็สิไปในทางดี บ่ได้แม่นเพิ่นได้ดีมีเป็นอีหยังนำเฮา เพิ่นก็มาบอก เพิ่นเห็นภพภูมิต่างๆในโลกแหละ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม แต่ว่าสัตว์โลกนี่มันบ่ กรรมของความว่าสัตว์โลกนี่มันเวียนว่ายตายเกิดอยู่ 31 ภพภูมินี่ ภูมิที่บ่ต้องมาเกิด คือบ่ต้องมาเป็นทุกข์นี่ก็คือพระอรหันต์ คือการละกิเลส การถอนอุปาทานขันธ์ ซึ่งเนี่ย สิ่งเหล่านี้นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนนี่สามารถประพฤติปฏิบัติได้ สามารถเป็นพระอรหันต์ได้หั่นละ บ่ได้มีเพื่อมาห้ามดอก มันเพื่อสิห้ามเจ้าเป็นอรหันต์เดี๋ยวนี้ ละกิเลส ละเพื่อเลยห้ามเจ้าไปนรก เพื่อละห้ามเจ้าไปสวรรค์ คันเจ้าของเห็นหนทาง เจ้าของเดินทางเอง ประพฤติเอง บ่มีเพื่อบังคับ คำสอนพุทธเจ้าบ่แม่นมาบังคับเพื่อเฮาไปนิพพาน หรือเฮาไปสวรรค์ หรือว่าบังคับเฮาตกนรก แต่สิ่งที่เฮาไปน่ะ ก็ย้อนเจ้าของประพฤติปฏิบัติเอง อันนั้นสื่อธรรมะนี่ก็เลยพยายามที่จะมาเฮ็ดกิจกรรมกระตุ้นกันให้เกิดบุญกุศล ความงาม คุณงามความดี เห็นบ่เนี่ย เฮ้ย ให้มันชิน ให้ใจนี่มีความย้านบาป เกรงกลัวต่อบาป เพราะว่าบาปนี่เฮ็ดให้เฮานี่ไปทางทุกข์ นั่น มันก็เกิดผลกับเจ้าของ เจ้าของก็บ่ทุกข์ บ่แม่นบ่ แล้วเพิ่นละได้ดีมีเป็นหยังพุทธเจ้า เพิ่นว่าบอกทางที่ดีให้เฮา เหมือนคนที่ยังบ่มีปัญญาในการละกิเลสก็เอาสอนให้ทำบุญ สอนให้รักษาศีล เห็นบ่ เมื่อเฮาค่อยเข้ามาใกล้สื่อธรรมะ มาเจอครูบาอาจารย์ที่บอกกรรมฐานสอนธรรม เทศน์ธรรมะดับทุกข์ เฮาก็สิค่อยเข้าใจในเรื่องตัวตนในนี้ล่ะ เห็นบ่ เรื่องอุปาทานขันธ์นี่ล่ะ สิบ่หาหยังเสพให้เจ้าของมีความสุข แม้แต่บุญ เห็นบ่ มันสิเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในบุญ แต่ว่าบ่แม่นว่าบ่เฮ็ดบุญได้ เฮ็ดบุญ แต่เบื่อหน่ายที่จะไปยึด มีตัวตนยึดในสังขารที่บ่เที่ยง ก็เอิ้นว่าปุญญาภิสังขาร สังขารที่ปรุงแต่งให้เป็นบุญ นี่ก็มันก็บ่ปรุงแต่งให้เป็นหยังดอก บ่จะมีตัวตนมาเป็น บ่จะเกิด เห็นบ่นี่ มันตัดความเกิด ก็คือตัดภพตัดชาติ ตัดความเป็นเฮาที่มีความรู้สึกต่อสิ่งที่เฮาเฮ็ดอยู่ ขณะขณะนี้ อันนี้แหละคือตัดภพตัดชาติ ตัดกรรม อันนี้แหละเราตัดกรรมนะ ไปตัดหม่องใด ไปให้ไผตัดกรรมให้ ก็ตัดจิต ตัดใจ ตัดความหลงที่ว่าเป็นตัวตนกับสิ่งปรากฏ แต่ก็ต้องใช้สติ สมาธิปัญญา คือว่าอะไร ใช้ความเข้าใจ ต้องเข้าใจหั่นแหละ มันจั่งสิเห็นว่าสิ่งต่างๆ มันเป็นมายา มันหลอกลวงให้เฮานี่เสพ มันหลอกให้เฮายึด ยึดผัว ยึดลูก ยึดรถ ยึดเฮือน ยึดที่นาที่ดอนของกู สมบัติพัสถานของกู เห็นบ่ นั่นล่ะ มันเรื่องของกิเลสตัณหา มันบ่มีหยังเป็นของเฮาดอกในโลกนี้นะ ปู่ย่าตายายของเฮาก็เห็นบ่ ตายไปแล้วก็ถิ่มไว้ เฮาก็มาเกิดมาภายหลัง เฮาก็มารับทอดต่อ วันนี้บ่ศึกษาธรรมะ เขามาหลงยึดว่าของเฮาคือกัน แย่งที่นาที่ดอน อ้ายน้องก็ฮ้ายเดียวย้อนที่นาที่ดอน คืบสองคืบ วาสองวา ฮ้ายเดียวสิฆ่าเดียวก็มี นี่บ่ แย่งสมบัติ เนี่ย สร้างกรรมทำเวร สุดท้ายบ่มีเพื่อได้หยัง แต่ละคนก็ต้องตายจากสมบัติ ขี้โดขี้ดินนี่แหละ มาแย่งดิน เจ้าของนั่นละสิกลายเป็นดิน กลายเป็นดินเนี่ยใด เอ้า ตายไปก็เผาแล้วก็ เนี่ย เหลือแต่กระดูกของอาเยาะก็กลายเป็นดินแล้ววะ ก็เป็นธาตุดินน้ำลมไฟ สลายหายไป เนี่ย ชีวิตเฮานี่มันจั่งว่า โอ้ อยู่แบบหลงๆ กันอยู่ คุณงามความดีก็บ่สร้าง การศึกษา การรักษาศีล การปฏิบัติธรรมภาวนา เป็นหนทางที่ประเสริฐสุด เฮาก็บ่ได้ให้ความสนใจกัน มัวแต่สร้างที่จะสิได้ความสุขจากอันนั้นอันนี้ มาเข้าวัดก็สร้างเพื่อว่าสิรวย หรือว่าสิได้แนวดีๆ เข้ามาในชีวิต อันนี้มันเป็นไปด้วยกิเลสนะ นั่นน่ะมันเป็นเรื่องที่ว่าเฮาต้องไปพิจารณาได้ เว้าให้เฮาพิจารณาได้ธรรมะแบบนี้นะ แล้วก็ครูบาอาจารย์มันก็หลากหลายแล้วล่ะ ที่ว่าเผยแผ่ธรรมะแนวนี้นะ แนวดับทุกข์เนี่ย ซึ่งเฮาก็บ่ค่อยได้ยินเนาะ แม่นบ่ สมัยก่อน สมัยเด็กน้อย หรือว่าสมัยตะกี้ บ่ค่อยได้ฟังเนาะว่า ธรรมะดับทุกข์ ปฏิบัติธรรมไปนิพพานกันได้ทุกคน บ่มีเลอะ กิเลสมันตัวเดียวกัน บ่เกี่ยวพระ เกี่ยวกับชี เกี่ยวกับผู้ชายแม่ญิงดอก อย่าไปคิดว่าผู้ชายดีกว่าแม่ญิง ภาวนาบ่สู้ผู้ชายดอก <laughs> อย่าไปคิดแนวนั้น ให้คิดว่ากิเลสมันตัวเดียวกัน เนี่ย มันไม่ได้ต่างกันดอก ผู้ชายแม่ญิงว่า อันเจ้าโกรธขึ้นมา เจ้าก็ทุกข์คือกัน บ่ว่าคนรวยคนจน หรือพระหรือชี หรือแม่ญิงผู้ชายนี่มีอาการที่เป็นโกรธขึ้นมาเนี่ยเนาะ เบิ่งสีหน้าเขาดู ทุกข์คือกัน แม่นบ่ ก็นั่นแหละกิเลส คือความโกรธ ความโลภ ความหลง ถ้าผู้ใดมีกิเลส ผู้นั้นก็มีทุกข์ ผู้ใดหมดกิเลส ผู้นั้นก็หมดทุกข์ หมดกิเลสก็คือการถอนอุปาทานขันธ์ หมดตัวตน และก็หนทางนั่นแหละมันสำคัญนี่ว่าการศึกษาเพื่อการละกิเลสหรือว่าเพื่อการถอนตัวตนเนี่ยนี่สำคัญมั่งนี่แหละเฮายังขาดความรู้ จังว่าเฮ็ดแนวใดเฮาจังสิเข้าใจแนวทางพุทธศาสนาแนวทางพุทธเจ้า ที่เพิ่นตรัสรู้มานี่มาสอนให้เฮาเนี่ยปฏิบัติธรรมพ้นทุกข์ หยุดการเวียนว่ายตายเกิดเฮาเข้ามาวัดผัดเฮาผัดยังหวังที่สิมีความสุขจากอันนั้นอันนี้อยู่ ทำหน้าที่ไปหั่นละแต่ว่าให้ได้รับการเรียนรู้และก็ศึกษาไปชีวิตของทุกคนมันมีหน้าที่ของแต่ละคนที่แตกต่าง อาชีพแต่ละคน มันก็มีสิ่งกระทบและก็เฮ็ดให้เฮาพอใจบ่พอใจกันทุกคนนั่นแหละ บ่แม่นว่า เฮ็ดอาชีพนั้น มีความสุขว่าอาชีพนี้ บ่มีความสุขอาชีพชาวนานี่มันทุกข์ อาชีพผู้นั่งอยู่ในห้องแอร์ผู้เฮ็ดงานบัญชีหรือว่า อันนั้นผมมีความสุขอันนั้นมันเป็นเหตุปัจจัยที่ว่าความถนัดของแต่ละคนที่ มีความสามารถในอาชีพที่เจ้าของเฮ็ดแต่ว่าเฮามีความพอใจในอาชีพเฮาบ่มีความพอใจในการงานที่เฮาเฮ็ดบ่ถ้าเฮามีความพอใจเฮาก็มีความสุข เฮาเป็นชาวนาเฮามีความพอใจในการทำนาแล้วก็มีอาหารกินเนี่ย มีที่อยู่อาศัย มียารักษาโรคคือปัจจัยสี่นั่นล่ะ แล้วก็ศึกษาธรรมะนี่โอ้ยแฮ่งสบายมันบ่ได้อิจฉาหรือว่าสะอ่อนไปบ่ได้สะอ่อนเศรษฐีหรือว่า คนหล่อคนรวยถ้าหูธรรมะนี่มันสิถ้าสิสะอ่อนถ้าสิอิจฉาก็อิจฉาพระอรหันต์พุ่นแหละ <laughs> เฮ็ดแนวใดเฮาจังบ่ทุกข์เฮ็ดแนวใดเขามาด่าเฮาจังยิ้มได้ฮะนั่น อันนั้นเราคือปาฏิหาริย์อย่างแท้จริง ปาฏิหาริย์ในใจเจ้าของหั่น มันเห็นปาฏิหาริย์แบบ มีฤทธิ์มีเดชเหาะได้ฮู้วาระจิตผู้อื่น ปาฏิหาริย์แท้จริงคือการรู้ธรรมะ เจอสิ่งกระทบแล้วก็บ่เป็นสุขเป็นทุกข์กับสิ่งกระทบ บ่หลงในสังขารปาฏิหาริย์อนุสาสนีปาฏิหาริย์ การแสดงธรรมให้เป็นปาฏิหาริย์พระพุทธเจ้าแสดงธรรมแล้วคนบรรลุธรรมก็นี่แหละ ปาฏิหาริย์ตรงนี้แหละอันนี้ครับปาฏิหาริย์โอ้ยคือว่าเหลืองฤทธิ์เหลืองเดชเหาะได้ ศรัทธาเพิ่นเด้เพิ่นเหาะได้ศรัทธาเพิ่นรู้วาระจิต ศรัทธาเพิ่น อันนั้นอันนี้ เป็นฤทธิ์ สิซอยก็ซอยได้แค่ คือการซอยกรรมนี่บอกคือการมีการสงเคราะห์อนุเคราะห์กันมานะมันมีกรรมสัมพันธ์กัน ครูบาอาจารย์ เพิ่นจังซอยเฮาได้น่ะถ้าบ่มีแนวสัมพันธ์มันก็ซอยเฮาบ่ได้คือเฮาบ่เคยซอยเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็ซอยเฮาบ่ได้ คือมีการเกื้อกูลกันมีความสัมพันธ์กันมีบุญสัมพันธ์กัน ต่างคนก็เลยซอยเหลือกันได้นี่นะ คือเทวดามาซอยเฮาหรือผีมาล่อเฮาเนี่ยนี่มันมีแนวสัมพันธ์กันคือคนมาด่าเฮาเนี่ยนี่กันเนี่ยมันเป็นเรื่องกรรมทั้งหมด ถ้าเฮาศึกษาธรรมเฮาสิบ่สงสัยเรื่องนี้และสิ่งที่เฮา ที่สิได้รับ ผลก็คือสุขทุกข์ที่เฮาเผชิญอยู่นี้ก็เฮาก็สิเข้าใจว่าโอ้ย้อนกรรมเจ้าของทั้งหมด บ่มีเพิ่มมาดลบันดาลหรือว่า เฮ็ดให้เฮานี่มีความสุขดอกมันเป็น เจตนาหรือความยึดในกรรม คือสัตว์โลกถ้ายังบ่ศึกษาธรรมะ มันก็หลงทำกรรมไปเรื่อยๆนะ มันย้อนอาศัยว่ากิเลสนะกิเลสก็คือตัวตนนั่นล่ะมันยึดเป็นตัวตนมันก็เลยต้องทำกรรมอยู่ตลอด และการทำกรรมเฮาก็ทำอยู่ตลอด ทำอยู่คู่มือคิดดีคิดไม่ดีเห็นบ่นี่ทำกรรมแล้วได้เนี่ย เพราะว่ามันยึด คิดจะมาทำบุญอันนี้คิดดีแล้วเห็นบ่โอ้วันพระมื้อนี้ไปทำบุญไปวัดก็น่านี่เป็นกรรมดีเป็นความคิดดี ไปทำบุญ แต่ถ้ามือเหือนแล้วเห็นผู้นั้น จมผู้นี้ เว้าให้นินทาคิดไม่ดี <laughs> เป็นกรรมไม่ดีเนี่ยได้บาปกรรมอันนี้เห็นบ่ จังว่าทำกรรมอยู่ตลอดเพราะบ่ศึกษาธรรมะบ่มองให้มันเป็นธรรมะ ถ้ามองเป็นธรรมะนี่เป็นการปฏิบัติธรรมนั่นล่ะ เป็นการตัดภพตัดชาติตัดกรรมนั่นล่ะคือสิบ่มีตัวตนมา พอใจหรือบ่พอใจสิ่งที่เฮากระทบ เฮ็ดบุญเฮาก็เฮ็ดไปบ่ยึดบุญบัดนี้เห็นบ่มันสิมีความฉลาดในการ เรียนรู้ธรรมะ เป็นบุญบุญธรรมบุญบารมีบ่แม่นเป็นบุญกรรมบุญยึด นี่มันมีปัญญาบางนี้มันมีความฉลาดบางนี้ เฮาก็เลยทำอีหยังไปก็สบายเห็นบ่ เพื่อมาด่าก็เข้าใจเขา กับเมตตาเขาเห็นบ่พระพุทธเจ้าเมตตาได้ผู้ที่ด่าเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นทุกข์นะ มองเข้าไปลึกๆในใจเขาไม่รู้เวลาเขาด่านะเขาเป็นทุกข์นะ แม้แต่เฮาบางทีไปด่าหมาด่าอีหยังเห็นบ่ด่าอากาศโอ้ยฮ้อนแท้เห็นบ่ฮ้อนขึ้นมานี่เห็นบ่ใจเจ้าของมันฮ้อนฮ้อนขึ้นมานี่ทุกข์ได้หั่นน่ะ บางทีอากาศ ฮ้อนก็บ่รู้เรื่อง มันเป็นธรรมชาติ สัตว์ต่างๆก็เป็นธรรมชาติเขาที่ต้องดิ้นรนหากินบางทีเฮาก็หายเขาสูญเสียเขา เขาก็ทุกข์ของเขาหาอยู่หากินพวกกาพวกหมาเนี่ยนี่แหละหาอยู่หากินจักสิกินหยังแล้วเนาะมันบ่ได้มี แนวกินคือคนพันยังแสวงหาได้ นั่นเบียดเบียนเดียวบ่ได้มีความเมตตาตัวเดียวคือบ่ศึกษาธรรมะ นะเฮา ก็สิมีแต่ความ ทุกข์นั่นล่ะบ่คือผู้นั้นผู้นี้มาญาติอาหารเฮาแย่งเดียวอยู่อาหารก็เห็นบ่ นั่นแหละถ้าเฮามีใจเป็นธรรมมีความเข้าใจในธรรมมันก็จะมีแต่ความเมตตา เอื้อเฟื้อ ซอยเหลือเดียวสงเคราะห์เดียว ทุกคนมันก็มีทุกข์คือกัน เพราะว่ายังมีความหลงคือกัน ถ้าศึกษาธรรมะมันก็สิเห็นแจ้งในจิตใจเจ้าของ เพราะว่าการศึกษาธรรมะ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ว่ามาศึกษากายใจเจ้าของนี่แหละ แล้วก็ถ้าเข้าใจกิเลส มันก็เข้าใจทุกคนว่า โอ้ ทุกคนมันมีกิเลส มันก็ต้องแสวงหาเหยื่อ ก็คือ ได้อีหยังถืกใจก็มีความสุข ได้อีหยังบ่ถืกใจก็เป็นทุกข์ นี่ ตัวเดียวกันเลย กิเลส มันละต่างหยัง เห็นบ่ คนทุกคนก็ต้องการความสุขจากสมบัติ จั่งมีความสุข จั่งเล่าเรียนหนังสือ จั่งเอาผัวหล่อๆ เอาผัวรวยๆ เอาเมียงามๆ แล้วก็หาเงินเดือนแพงๆ เพราะว่าต้องการความสุขจากกาม เนี่ย มันละต่างหยังกิเลส มันต้องการเสพกาม เนี่ย ลักษณะสัตว์โลก แต่ว่าบ่แม่นว่าบ่ให้หาได้ล่ะ บัดนี้เฮาสิหาแบบบ่ยึดมั่นถือมั่น หาแบบเหมือนผู้มีการศึกษาธรรมะ หาได้ส่ำใดก็เหตุปัจจัย ทำมาหากินแบบอาชีพที่บ่เบียดเบียนหั้นนะ อาชีพที่บ่เป็นบาปหั้นล่ะ สัมมาอาชีโว สัมมากัมมันโต เว้าก็เว้าแนวมันถูกต้อง สัมมาวาจา คำพูดที่ควรพูด เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาประพฤติปฏิบัติเฮ็ดไปนี่ มันมีผลต่อสังคม มีผลต่อคนรอบข้าง เฮ็ดให้เขาคิดดี คิดมีดีได้ คือแม้แต่ว่าเฮาเว้าดีในนี้ บางคนบ่มีความเข้าใจในธรรมะ ก็คิดว่ามีดีก็ได้ เห็นบ่ คือพระพุทธเจ้าเพิ่นเทศนา บางคนก็ซังก็มี บางคนก็ซื่อๆก็มีหั้นนะ คือบ่เข้าใจมันก็ซื่อๆอยู่หั่นล่ะ บางคนก็เกิดศรัทธา เกิดความเข้าใจในธรรมะ